ใจคนไม่แน่นอน มันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร
เดี๋ยวเรามาพ่นคันนี้
ไปทางไหนก็มี
กันเลยว่าผลงานจะมา
แต่เรื่องราว แต่ใจฉั
จะออกมาเป็นยังไงครับ มาดูผลงานกันครับ
น สับสน วกวนเพราะคิดถึง
ติดดาบเป็นที่เรียบร้อยครับ
มันทำเธอ
เดี๋ยวเรามาพ่นกันเลยครับ
ละเมอถึงคำ
รอชมผลงานนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ อันดับแรกผมจะพ่นเฉพาะที่พื้นก่อนครับ
เคยลองหักห้ามใจอดทนไม่ไหวทำไม
นี่ครับ พ่นประมาณนี้ไปก่อนครับ
ไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเคยคิดถึงฉันบ้างไหมเลยคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่มีเธอสักทีไม่รู้ทำไม
ฝาท้ายครับ นี่ฝาท้าย
อาจเป็นเพราะร
งานสีพ่นัสี
กเธอเหลือเกิน
งานพ่นสีขาวมุกครับ
ทนได้
เอช อาร์วี
อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
ครับ
ก็เลยละเลยถึงเธอ
ถ้าใครสนใจการ รถยนต์ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
ว่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้าง
พ่นเฉพาะสีพื้นไปก่อนครับ เดี๋ยวเรามาพ่นตัวรถกันเลยครับ
เคยลองหักห้ามใจอดทนไม่ไหวทำไมไม่รู้จังหวะ ใจคนไม่เหมือนกันเคยคิดถึงฉันบ้างไหม
พ่นหลังคากันต่อครับ
เลยคน จากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่มีเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน ที่เธ นใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน
พ่นสีมุกกันครับ
ละเมอถึงเธอข้างเดียว
หลังจากพ่นสีมุกเสร็จเดี๋ยวเรามาเคลือบแลกเกอร์กันเลยนะครับ
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
หลังจากพ่นสี
ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉั
มุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการเคลือบ แลกเกอร์หรือว่าเคลียร์แลกเกอร์กันครับ
น ละเมอถึงเธอข้าง
เดี๋ยวเราไปเคลียร์แลกเกอร์กันเลยครับ
โอ้
มาเคลียร์แลกเกอร์กันครับ
คิดถึงเธอ
นี่ครับ เคลือบไปเลยครับ
คิดถึงเธอ
รับรองว่า เงาแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ
ใจคนไม่แน่นอน
ว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเสร็จกันนะครับ
มันก็ร้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร
เสร็จสิ้นภารกิจครับมาดูผลงานกันครับ
จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราว
นี่ครับพ่นสีขาวมุก
แต่ใจฉันสับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำทาง
นี่ครับ
เคยลองหักห้ามใจ
ใครที่มีปัญหาเรื่องสีรถยนต์ก็พูดคุยสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
ทนไม่ไหวทำไม ไม่รู้ สักวัน ใจคนไม่เหมือนกัน
นี่ครับผลงานครับ
ได้ยินฉันบ้างไหม จากกันไป
อย่าลืม
แส
สอบถาม
นไกล
พูดคุยราคาก่อนทำได้นะครับ
มันก็นานหลายปี ไม่มีเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้